สวัสดีค่ะ แอดมินแอร์นะคะ จากเพจ Vanguard Card Shop กลับมาพบกันอีกแล้ว นี่วันนี้เราจะมารีวิวชุดนี้กันนะคะ GCP ศูนย์ สาม เลย เป็นซองสุ่มแบบนี้นะคะ ก็คือซึ่งคราวที่แล้วนะ เรารีวิวเป็นแบบแกะหนึ่งบล็อก แล้วแบบได้อะไรกันบ้างนะคะ ก็เพื่อนๆก็รู้ไปแล้วเนาะว่าแบบหนึ่งบล็อกได้อะไรบ้าง แต่วันนี้เราจะมารีวิวเป็นใบๆกันว่า complete หนึ่งชุดอะค่ะ มีการ์ดประกอบด้วยอะไรกันบ้างนะคะ แบบแยกให้ดูเป็น clan ๆกันไปเลย นี่ก็นี้จะมีเขียนนะคะ มีการ์ดทั้งหมด สี่สิบสี่ แบบ ซึ่งแยกเป็น GR สอง แบบ SP สิบสอง แบบ เนี่ยนะคะ แล้วก็มีการ์ด สาม อาร์ สอง อาร์ หนึ่ง อาร์ นะ แล้วก็แยกเป็น clan นะคะ มี Shadow Paladin คาเงโร่ โก Paladin มุราคุโมะ ดักอิเลกุล่า และลิงโจ๊กเกอร์นะคะ นี่ก็ตามนี้เลยมา งั้นทีนี้เรามาดูดีกว่าว่าข้างในมันมีอะไรกันบ้างนะ เดี๋ยวแอบอกก่อนก็คือเดี๋ยวสำหรับคลิปนี้นะ เราจะรีวิวตัว A ของเราสองใบก็คือ GR ตะแดนสองแบบนี้นะคะ ว่ามันจะเจ๋งแค่ไหนมา งั้นเราเริ่มกันไปเลยดีกว่าค่ะว่าแบบมีอะไรบ้าง เริ่มต้นด้วยดีตัวนี้เลย นี่เป็นฝาแฝดกันนะคะ ก็คือตัวเมไซอันเอง ตัวหน้ากล่องไปเลย สุดเท่เลยนะคะ นี่เป็นของลิงโจ๊กเกอร์ มังกรปฐมกาล เอมเนสตี้เมไซอา อ่า แล้วก็มีความสามารถนะคะ เมื่อเป็น auto vanguard counter blast หนึ่งนะ เมื่อ unit นี้โจมตี vanguard สามารถจ่ายค่า cost แล้วก็ถ้าเกิดจ่ายนะคะ ปลดล็อกการ์ดกี่ใบก็ได้ และ unit นี้ได้รับพลังบวก สามพัน ตามจำนวน unit ที่ถูกปลดล็อกจนจบการต่อสู้ ถ้าจำนวน unit ที่ปลดล็อกมี สาม ใบหรือมากกว่า unit นี้ได้รับ critical บวกหนึ่งด้วย โห ปลดล็อกแล้วบวกพลังแถมได้ critical ได้ด้วยนะคะ สุดยอดเลย เป็น GR ของเราสุดเท่เลย มา แล้วก็มาดูที่ GR อีกหนึ่งแบบนะคะ นี่ Phantom Buster Dragon ของ Shadow Paladin นะคะ นี่เป็นเกรดสามนะ Auto Limit Break สี่ Soul Blast สามนะคะ เมื่อ unit clan Shadow Paladin ride กับ unit นี้ สามารถจ่ายค่า cost นะคะ แล้วก็เลือกการ์ดของคุณหนึ่งใบจนจบ turn unit นั้นได้รับพลังบวก หนึ่งหมื่น แล้วก็ได้รับความสามารถ auto vanguard เลือก retire rear guard ของคุณสามใบ เมื่อ unit นี้โจมตี vanguard สามารถจ่ายค่า cost นะคะ ถ้าเกิดถ้าเกิดจ่ายจะได้จั่วการ์ดสองใบ เลือกหงาย damage zone สามใบ แล้วก็จนจบการต่อสู้ คู่แข่งไม่สามารถ call การ์ดเกรดหนึ่งหรือสูงกว่าจากมือ ลงช่องการ์ดได้ โอ้ การ์ดยากเลย แล้วก็ auto นะคะ เลือก retire rear guard ของคุณหนึ่งใบ เมื่อ unit นี้เข้าสู่ช่อง vanguard สามารถจ่ายค่า cost ถ้าจ่ายค้นหาการ์ดที่มีคำว่า Buster จากกองการ์ดคุณไม่เกินหนึ่งใบ แสดงและนำขึ้นมือ จากนั้นสลับกองการ์ด นี่โหโห สุดยอดเลยความสามารถก็เก่งมากเลยนะคะ อ่ะ ต่อไปเราจะมารีวิว เอส พี ทั้งหมด สิบสอง แบบด้วยกัน นี่เรามี เอส พี สิบสอง แบบนะคะ แล้วเดี๋ยวมาดูกันว่าตัวไหนกันบ้างนะ อันนี้อาจจะให้แค่ดูว่ามีอะไรบ้างเนาะ แล้วเดี๋ยวความสามารถเดี๋ยวจะไปอ่านตอนแยก clan ละกัน นี่ก็คืออันนี้เลย Shadow Paladin นะคะ มังกรทมิฬผู้พิชิต Aura Gazer Dragon ต่อมา ตัวนี้ของ Shadow เหมือนกัน มังกรผู้พิชิต คาเลสซอสดากอนค่ะ นี่เป็น เอส พี ต่อมา มังกรทองคำ สเปียคอสดากอน โกพาลาดิน อัศวินแห่งแสงอรุณ กุกวินนะคะ โกพาลาดิน อัศวินมังกรเทวะ มุสตาฟา คาเงโล มังกรมารซุ่มจู่โจม โฮมุระไรเดอร์ มุราคุโมะนะคะ มังกรหอกดารา บิ๊กคลันช์ดากอน ลิงโจ๊กเกอร์ ผู้น่ารังเกียจ จิลเดเลส ดาร์กอิเลกูล่า คามาคอลเลกเตอร์ ชาโดว์พาลาดิน มังกรปีศาจลักซอน มากัสสึไทฟูน มุราคุโมะ สัตว์นินจา ไวท์เฮลอน มุราคุโมะ และบุปผาที่เบ่งบานในสูญญากาศ คอสโมลิว ลิงโจ๊กเกอร์ นะ นี่ก็เป็น เอส พี ทั้งหมด สิบสอง แบบนะคะ นะ ทีนี้เป็นอีกแค่หนึ่งที่แยกออกมาคือ Clay Elemental นะคะ คราวนี้มีเกรดสอง Earth Elemental Poku นี่ อันนี้มีความสามารถ auto เมื่อ unit นี้เข้าสู่ช่อง rear guard เราสามารถ soul blast หนึ่งนะคะ ถ้าคุณมีการ์ด Clan K Elemental หงายหน้าอยู่บนช่อง G Zone ของคุณ สามารถจ่ายค่า cost ถ้าจ่ายเลือกการ์ดที่ถูกล็อกของคุณหนึ่งใบ แล้วก็ปลดล็อกการ์ดใบนั้นนะคะ นี่ แล้ว continue การ์ดนี้ถือว่าเป็นทุก clan และทุก nation นะคะโอ้เป็นทุกอย่างเลยนะต่อมาเราจะมาดูกันว่าแต่ละ clan มีอะไรบ้าง โดยในคลิปนี้นะแอจะรีวิวคางเงโร่ ลิงโจ๊กเกอร์ และโกพาลาดินนะคะ ส่วนไอ clan ที่เหลืออีกสาม clan เดี๋ยวเราตัดเป็นรีวิวเป็นในคลิปหน้านะคะ จะได้แบบไม่เยอะเกินไปเนาะ อ่ามันเริ่มต้นด้วยนี่เลยดีกว่า คางเงโร่นี่ตัวนี้เลย อัศวินมังกรเทวะมุสตาฟานะคะ นี่อันนี้มีความสามารถ Active Vanguard หนึ่งครั้งในหนึ่ง turn สามารถ Counter Blast หนึ่งนะคะ แล้วก็เลือกการ์ดที่คว่ำอยู่บนช่อง G Zone ของคุณหนึ่งใบ หงายหน้าการ์ดนั้นนะ เลือก retire rear guard ของคู่แข่งหนึ่งใบ เลือก unit ของคุณหนึ่งใบตามจำนวนการ์ดที่ชื่ออัศวินมังกรเทวะมุสตาฟา ที่หงายหน้าอยู่บนช่อง G Zone ของคุณ และจนจบ turn unit ที่เลือกนั้นทั้งหมดได้รับความสามารถ auto vanguard หรือ rear guard เมื่อ unit นี้โจมตี hit vanguard สำเร็จ เลือกหงายการ์ดบน damage zone ของคุณหนึ่งใบ โอ้หงาย damage กันง่ายๆเลย รัวๆนะคะ ต่อมา Heroic Saga Dragon ของคางเงโร่นะคะ auto vanguard จี บี หนึ่ง เมื่อ unit นี้โจมตี vanguard คู่แข่งสามารถเลือก retire rear guard ของตัวเองหนึ่งใบ ถ้าคู่แข่งไม่ retire จนจบการต่อสู้ unit นี้ได้รับ critical บวกหนึ่งและได้รับความสามารถ auto vanguard เมื่อเริ่มต้น damage step ของการต่อสู้ที่ unit นี้จะทำการโจมตี ถ้าจำนวน guardian ของคู่แข่งมีหนึ่งใบ เลือก retire guardian ของคู่แข่งหนึ่งใบ และความสามารถของ unit ที่ถูก retire ที่เขียนว่า unit นั้นไม่ถูกฮิตไร้ผล แล้วก็ความสามารถ auto นะคะ Counter Blast หนึ่ง Soul Blast หนึ่ง เมื่อ unit นี้เข้าสู่ช่อง vanguard สามารถจ่ายค่า cost เลือก retire rear guard เกรดหนึ่งหรือต่ำกว่าของคู่แข่งหนึ่งใบ ต่อมา Dragon Knight Imart auto rear guard นะคะ จี บี หนึ่ง Counter Blast หนึ่ง เลือก retire เลือก rear guard คู่แข่งในแถวแนวตั้งเดียวกับ unit นี้ ตกลง drop zone จากความสามารถของการ์ดคุณ สามารถจ่ายค่า cost นะคะ จนจบ turn unit นี้ได้รับพลังบวก สองพัน และได้รับความสามารถ auto rear guard เมื่อเริ่มต้น damage step ของการต่อสู้ที่ unit นี้ทำการโจมตี ถ้าจำนวน guardian ของคู่แข่งมีหนึ่งใบหรือมากกว่า มีหนึ่งใบ เลือก retire guardian ของคู่แข่งหนึ่งใบ และความสามารถของ unit ที่ถูก retire ที่เขียนว่า unit นั้นไม่ไม่ถูกฮิตไร้ผล นำ unit นี้เข้าสู่ soul เนี่ย เมื่อ vanguard ของคุณโจมตี ถ้า vanguard คุณเป็นการ์ดเกรดสามหรือสูงกว่า ที่มีคำว่า Dragonic Blaze Dragon Blaze Blaster ในชื่อการ์ด สามารถจ่ายค่า cost นะคะ แล้วก็จั่วการ์ดหนึ่งใบ เลือก vanguard ของคุณหนึ่งใบ และ unit นั้นได้รับพลังบวก ห้าพัน จนจบการต่อสู้เลยอ่าต่อมาเป็นลิงโจ๊กเกอร์กันบ้างนะคะ มามาดูที่ลิงโจ๊กเกอร์ดีกว่าว่าแบบมีอะไรเจ๋งๆกันบ้างฟืบมังกรหอกดารา Big Crunch Dragon นะคะ มีความสามารถ Active Vanguard หนึ่งครั้งในหนึ่ง turn Counter Blast หนึ่ง เลือกการ์ดที่ชื่อมังกรหอกดารา Big Crunch Dragon ที่คว่ำอยู่บนช่อง G Zone ของคุณหนึ่งใบ หงายหน้าการ์ดใบนั้น ถ้าจำนวนการ์ดที่หงายหน้าบนช่อง G Zone ของคุณ มีสองใบหรือมากกว่า เลือก rear guard ของคู่แข่งหนึ่งใบ ล็อก rear guard ทั้งหมดของคู่แข่ง ที่อยู่แถวแนวตั้งเดียวกับ unit ที่เลือก และการ์ดทั้งหมดที่เลือกนั้นไม่สามารถปลดล็อกได้ในช่วง End Phase ถัดไปของคู่แข่ง ต่อมา Mixed Deleter Chaos นะคะ ความสามารถ Auto Counter Blast สอง การ์ดที่มีคำว่า Deleter ในชื่อการ์ด และเลือกทิ้งการ์ดบนมือคุณสองใบ เมื่อ unit นี้เข้าสู่ช่อง Vanguard สามารถจ่ายค่า cost ถ้าจ่ายเลือก Delete Vanguard ของคู่แข่งทั้งหมด และเลือกล็อก rear guard ของคู่แข่งไม่เกินสองใบ แล้วก็ความสามารถ auto Vanguard นะคะ เมื่อ unit นี้โจมตี vanguard unit นี้ได้รับพลังบวก สองพัน จนจบการต่อสู้ ต่อมากรงนกแห่งดวงดาว Stellar Maker นะคะ auto vanguard จี บี หนึ่ง เมื่อ unit นี้โจมตี vanguard เลือกการ์ดที่ถูกล็อกไม่เกินสองใบ และคุณสามารถปลดล็อกการ์ดทั้งหมดที่เลือก ถ้ามีการ์ดสองใบถูกปลดล็อก unit นี้ได้รับพลังบวก สามพัน critical บวกหนึ่ง จนจบการต่อสู้ แล้วก็ auto นะคะ Counter Blast หนึ่ง Soul Blast หนึ่ง เมื่อ unit นี้เข้าสู่ช่อง vanguard สามารถจ่ายค่า cost เลือก เลือกล็อก rear guard หนึ่งใบ ในแถวหลังของคู่แข่งหนึ่งใบ Lady Battler แห่งบ่อแรงโน้มถ่วง ความสามารถ Active นะคะ rear guard หนึ่งครั้งในหนึ่ง turn จี บี หนึ่ง เลือก rear guard ใบอื่นของคุณหนึ่งใบ unit นี้ได้รับพลังบวก สี่พัน จนจบการต่อสู้ หนึ่งใบจนจนจบ turn Destiny Dealer auto นะคะ เลือกแสดงการ์ดเกรดสามบนมือคุณหนึ่งใบ เมื่อ unit นี้เข้าสู่ช่อง rear guard จากมือคุณ สามารถจ่ายค่า cost ค้นหาการ์ดเกรดสามที่มีคำว่าเมไซอาหนึ่งในชื่อ จากกองการ์ดไม่เกินหนึ่งใบ แสดงแล้วก็นำขึ้นมือนะคะ สลับกองการ์ดคุณ จากนั้นเลือกทิ้งการ์ดบนมือหนึ่งใบเลย อ่า แล้วก็เป็นทิ้ง stride ด้วยนะคะ ขณะที่อันเนี้ยจะถูกทิ้งเพื่อแบบทำการ stride นะ จะเกรดบวกสองเป็นทิ้งใบเดียวแล้วก็ stride ได้เลย นี่ และนี้นะคะ บุปผาที่เบ่งบานในสุญญากาศ คอสโมลีสนะคะ อ่า เป็น Perfect Guard นะ ความสามารถ auto เลือกทิ้งการ์ดบนมือคุณหนึ่งใบ เมื่อ unit นี้เข้าสู่ช่อง Guardian ของคุณ สามารถจ่ายค่า cost ถ้าจ่ายเลือกการ์ดที่มีคำเลือก เลือก vanguard ที่กำลังถูกโจมตีของคุณหนึ่งใบ unit นั้นไม่ถูกคิดจนจบการต่อสู้ จากนั้น ถ้าการ์ดที่ชื่อบุปผาที่เบ่งบานในสูญญากาศ คอสโมลีสในดอกช่อง drop zone ของคุณ เลือกหงายการ์ดใน damage zone หนึ่งใบก็ถ้าเกิดมีตัวเองในใน drop zone ก็หงายได้เลยนะคะ ต่อมานะ clan สุดท้ายที่เราจะรีวิวในคลิปนี้นะ ก็คือโกพาลาดิน มังกรทำ มังกรทองคำ Spear Cross Dragon นะคะ Auto Counter Blast สอง เลือกการ์ดที่มีชื่อว่าตัวเองเนี่ยที่คว่ำหน้าอยู่บน G Zone หนึ่งใบ หงายหน้าการ์ดนั้น เมื่อ unit นี้เข้าสู่ช่อง vanguard ถ้าจำนวนการ์ดที่หงายหน้าบนช่อง G Zone ของคุณมีหนึ่งใบหรือมากกว่า สามารถจ่ายค่า cost ถ้าจ่ายเปิดดูการ์ดใบบนสุดห้าใบ ค้นหาการ์ด ไม่เกินหนึ่งใบตามจำนวนการ์ดที่หงายหน้าอยู่บนช่อง G Zone จากเท่าที่เปิดออกนะคะ call ลงช่อง rear guard ที่ว่างอยู่โดยไม่ซ้ำกัน และสลับกองการ์ดเลย ต่อมาอัศวินทองคำนักล่าผู้รวดเร็วแคมเบล auto vanguard นะคะ เมื่อ unit นี้โจมตี hit vanguard สำเร็จ เปิดดูห้าใบบนสุดของกองการ์ดคุณ ค้นหาการ์ด ไม่เกินหนึ่งใบจากที่เปิดดู call ลงช่อง rear guard สลับกองการ์ดคุณ แล้วก็ unit นั้นได้รับพลังบวก สองพัน ต่อมา อัศวินแห่งแสงอรุณกรูดวิน auto vanguard นะคะ จี บี สอง Counter Blast หนึ่ง Soul Blast หนึ่งนะคะ เมื่อเริ่มต้นช่วง guard step ในการต่อสู้ ที่ unit นี้ถูกโจมตี สามารถจ่ายค่า cost นะคะ แล้วก็เปิดดูใบบนสุด สี่ ใบ จากกองการ์ดนะคะ ค้นหาการ์ด ไม่เกินหนึ่งใบจากที่เปิดดู call ลงช่อง guardian ในสภาพ rest นะคะ แล้วก็สลับกองการ์ดคุณ แล้วก็มีความสามารถ auto vanguard Counter Blast หนึ่ง ใน turn ของคุณ เมื่อ G Unit ของคุณทำการ stride สามารถจ่ายค่า cost ถ้าจ่ายนะก็เปิดดูการ์ดใบบนสุด สี่ ใบจากกองการ์ด ค้นหาการ์ด ไม่เกินหนึ่งใบ จากที่เปิดดูทั้งหมด call ลงช่อง rear guard สลับกองการ์ดคุณ และ unit นี้พลังบวก สองพัน จนจบ turn ต่อมาจอมเวทศักดิ์สิทธิ์พุย auto rear guard นะคะ จี บี หนึ่ง Counter Blast หนึ่ง เมื่อ unit นี้โจมตี vanguard ถ้า unit นี้ถูก boost สามารถจ่ายค่า cost แล้วก็เปิดดูการ์ดใบบนสุด สาม ใบ จากกองการ์ดนะคะ แล้วก็ค้นหาไม่เกินหนึ่งใบ จากที่เปิดดูทั้งหมด call ลงช่อง rear guard จากนั้นสลับกองการ์ดเลย ต่อมา Liberator ผู้พูดน้อยเบลนิอุสนะคะ auto rear guard เมื่อ unit ใบอื่นของคุณเข้าสู่ช่อง rear guard จากกองการ์ดคุณ ถ้า vanguard คุณมีคำว่า Liberator ในชื่อการ์ดจนจบ turn unit นี้ได้รับพลังบวก สองพัน และความสามารถ auto rear guard เมื่อ unit นี้โจมตี hit vanguard สำเร็จ เลือกหงายการ์ดบน damage zone ของคุณหนึ่งใบ อัศวินแห่งฟ้าสาง กอโบดุลนะคะ auto เลือกแสดงการ์ดสามใบบนสุด เลือกแสดงการ์ดเกรดสามในมือคุณ เมื่อ unit นี้เข้าสู่ช่อง rear guard นะคะ ค้นหาการ์ดเกรดสามที่มีคำว่ากรูกวินนะคะ ในชื่อการ์ด จากกองการ์ดคุณไม่เกินหนึ่งใบ แสดงและนำขึ้นมือนะคะ สลับกองการ์ด จากนั้นเลือกทิ้งการ์ดในมือคุณหนึ่งใบ แล้วก็นี้ความสามารถนะคะ ก็คือเมื่อถูก stride นะ แล้วทิ้งตัวเนี้ย เกรดจะบวกสองเลย ก็คือทิ้งใบเดียว stride ได้เลย ต่อมาเป็น Perfect Guard นะคะ จอมเวทศักดิ์สิทธิ์พิเดลี่นะ ก็คือถ้าเกิดแบบว่าลงไปการ์ดก็การต่อสู้นั้นก็คือจะไร้ผลไปเลย แล้วก็ถ้าเกิดมีตัวนี้ได้ damage ใน drop ด้วยนะคะ ก็สามารถหงาย damage zone ได้หนึ่งใบเลย และใบสุดท้ายประจำวันนี้นะคะ ก็คือ Critical Trigger ของโกพาลาดินนั่นเอง Liberator ผู้เข้าครอบงำบาโทลุกนะคะ มีความสามารถด้วย auto นำ unit นี้ไปไว้ใต้กองการ์ดคุณ เมื่อ unit นี้เข้าสู่ช่อง rear guard จากกองการ์ด สามารถจ่ายค่า cost นะคะ แล้วก็เปิดดูสี่ใบบนสุดของกองการ์ดคุณ ค้นหาการ์ดไม่เกินหนึ่งใบที่มีคำว่าเพลิงสีคราม ในชื่อการ์ดจากที่เปิดดูทั้งหมด แสดงและนำขึ้นมือนะคะ จากนั้นสลับกองการ์ดเลยนะแล้วก็จบไปแล้วเนาะกับการรีวิว จี ซี พี ศูนย์ สาม นะคะ ก็คือทั้งตัวนี้เลยที่เป็น จี อาร์ ที่เป็น เอส พี แล้วก็สาม clan ด้วยกันนะคะ ก็คือ ลิงโจ๊กเกอร์ คางเงโร่ และโกพาลาดินอ่าก็ถูกใจ หวังว่าจะถูกใจเพื่อนๆทุกคนเลยนะสำหรับใครที่อยากได้ไปครอบครองนะคะ ก็สามารถสั่งซื้อได้เลยที่ร้านนะ จะซื้อเป็นกล่องไปเปิดเอง จะซื้อเป็นใบตามที่เราอยากได้ หรือซื้อเป็นแบบแยก clan ทางร้านก็มีขายให้นะคะ อยากได้แบบไหนก็ทักมาเลยนะและสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะคะ ก็สามารถกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อติดตามการรีวิวในชุดต่อๆไปได้เลยนะคะ อ่าสำหรับวันนี้ก็ แอร์ก็ต้องลาไปก่อนแล้วค่ะ ไว้พบกันใหม่กับคราวหน้ากับคลิปหน้านะคะ กับการรีวิว clan ที่เหลือเนาะไม่ว่าจะเป็น Shadow Paladin Dark Irregular นะคะหรืออีกอันหนึ่งก็คือมุราคุโมะนั่นเองนะแล้วเดี๋ยวเรามาติดตามกันว่าจะเก่งแค่ไหนนะ โอเคงั้นวันนี้ต้องลาไปก่อนแล้วค่ะ ไปพบกันใหม่กับคราวหน้า บ๊ายบาย